ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาว TikTok ทุกท่านนะครับ ผมจูล่งปราณบุรีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ แท็กติก หรือว่าสูตรเล็กๆ น้อยๆ ในการผสมพันธุ์ไก่ของท่าน สส.เซ้ม นายใหญ่แห่งโกวเซ้มฟาร์มนะครับ ผู้มากประสบการณ์นะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในสนามชนไก่ของประเทศไทยอย่างมากมายนะครับ ก็จากที่ผมได้สัมผัสท่าน สส. มา 8 ปี 8 ปี 8 ปีนะครับ ที่ผมได้สัมผัสท่าน สส. และติดตามดูการผสมพันธุ์และผลงานไก่ของท่านมานะครับ หลักง่ายๆ ของท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านจำไว้เลยนะครับ ท่านใดที่เชื่อก็เดินตามได้นะครับ เดินตามแนวทางนี้ได้ ไม่มีจดลิขสิทธิ์ ส่วนท่านใดที่ไม่เชื่อนะครับ ขอให้ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ ขอให้ปล่อยผ่านนะครับ ก็ท่านให้ความสำคัญกับแม่พันธุ์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ จำไว้เลยนะครับ แม่พันธุ์นะครับ คัดแม่พันธุ์ยังไง ท่านจะหาแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกเก่ง คนก็จะถามว่าจ่ายลูกเก่งคืออะไร วัดจากอะไร วัดจากอะไร วัดได้สิ่งเดียวเลยนะครับ ที่ท่าน สส. มักจะพูดเสมอ วัดจากผลงานการจ่ายลูกของตัวนั้นๆ นะครับ สรุปง่ายๆ คือแม่ไก่ตัวนั้นต้องใช้เวลา 2 ปีอย่างต่ำนะครับ จำไว้เลยนะครับ ประมาณ 2 ปี ท่านถึงจะรู้ว่าแม่พันธุ์ตัวนั้นจ่ายลูกมีเบอร์แข้งไหม น้ำจิตน้ำใจในการอดทนและทนทานดีไหม เบอร์แข้งดีไหม สามารถตีให้เขาแพ้ ตีให้เขาเจ็บได้ไหม นี่เอาง่ายๆ เลยนะครับ มีน้ำอึดน้ำทนไหม ถ้าเราเจอแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกเก่ง จ่ายลูกได้เล่น จ่ายลูกถึงสนามนะครับ ทีนี้หลักการต่อไป ท่านก็ไปตามหาพ่อไก่นะครับ หลายคนมัก